อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
5 สตาร์ปัดโอกาสรวยล้นฟ้า อันดับ 1 ซงเฮืองมิน กองหน้าสเปอร์จัดเป็นคีย์แมนของสเปอร์นับตั้งแต่ย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นและด้วยไก่เดือยทองไม่ได้โควต้าไปเล่นทั่วยุโรปในซีซั่นหน้าซงเฮืองมินก็อาจตัดสินใจอำลาสโมสรได้ แต่เขาให้เหตุผลในการรับใช้ต้นสังกัดต่อไปแม้ได้รับการท้าทามจากอัลอิติฟัตก็ตาม หลายคนย้ายไปที่นั่นซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแน่นอนเงินก็สำคัญเช่นกันแต่ผมฝันจะเล่นในพรีเมียร์ลีกและยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกมาก ซีซั่นก่อนผมบาดเจ็บ ไม่ใช่ซงฮมินที่ผมรู้จักดังนั้นผมอยากพิสูจน์ในซีซั่นนี้ว่าผมเป็นซอนนี่ที่ทุกคนรู้จักผมอยากพิสูจน์ตัวเองและอยากตอบแทนสโมสร บรูโน่ แฟร์นันด์ รายงานข่าวเผยว่าแฟร์นันด์ปฏิเสธการทาบทามจากลีกซาอุดิอาระเบียไปแล้ว2ครั้ง ในที่สุดกองกลางทีมชาติโปรตุเกสก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ตามคาดหมายซึ่งเหมือนกับว่าการตัดสินใจของเขาได้รับการตอบแทนด้วยปลอกแขนจากต้นสังกัด เขาแสดงความยินดีกับผมและบอกว่าเขาแฮปปี้กับผม ผมเข้าใจว่าสถานการณ์ของเขาไม่ดีที่สุดในตอนนี้มันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาแต่เขาก็มาแสดงความยินดีกับผมและผมแฮปปี้เพราะผมกับแม็กไกวร์เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเสมอ โรเมลู ลูกากู กองหน้าทีมชาติเบลเยียมกลับมาสู่ทีมเชลซีแล้วหลังหมดสัญญายืมตัวกับอินเตอร์มิลานแต่เชลซีไม่น่าที่จะมีที่ว่างให้เขาหลังทีมคว้าคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูและนิโคลัสแจ็กสันมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้เจ้าของค่าตัว 97.5 ล้านปอนด์จึงจำเป็นจะต้องย้ายออกไป อย่างไรก็ตามกาเซต้าเดลสปอร์ตรายงานว่าเขาบอกปัดเงินก้อนโตจากอัลฮิลาล โดยลูกากูไม่แยแสรายได้ปีละ 45 ล้านปอนด์แม้แต่น้อย มุซาดิยาบี ปีเฟนแมนเป็นอีกรายที่ตกเป็นเป้าหมายของโปรลีก และทำท่าว่าดาวเตะรายนี้พร้อมย้ายไปขุดทองเช่นกัน สุดท้ายก็เป็นแอสตันวิลล่าที่คว้าตัวอดีตดาวเตะปารีสแซงต์แชร์แมงจากทีมเลเวอร์คูเซ่นได้สำเร็จ มาโกซิลวา ไม่ได้มีแค่นักเตะเท่านั้นที่ถูกทีมจากซาอุดิใช้เงินล่าตัว หากแต่สตีเฟนเจอราร์ดได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกุนซือทีมอัลเอติฟักแล้วขณะที่ซิลวาในใหญ่ฟูแล่มก็ได้รับการทาบทามด้วยแต่สุดท้ายเขาก็เลือกรับใช้สโมสรในลอนดอนต่อไป